สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับณัฐ เพชรยนต์อีกเช่นเคยนะคะ คลิปนี้สำหรับวันนี้นะคะณัฐจะมารีวิวรถ Fortuner ให้ลูกค้าได้ชมกันนะคะ คันนี้เป็นโฉมปี สองพันสิบหก นะคะ เป็นตัว Fortuner สองจุดสี่ วี ปี สองพันสิบหก นะ คันนี้ราคาตั้งขายอยู่ที่ แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ อยากจะบอกว่ารถของเรานะคะ เข้ามาเกือบ ห้าสิบ คัน ตอนนี้เหลือไม่ถึง สิบ คันแล้วนะคะ ใครที่กำลังมองหา Fortuner โฉมหน้าใหม่ปี สองพันสิบหก อยู่นะคะ รีบติดต่อมาได้เลยนะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด นะคะ รถมาไวไปไวมากนะคะ ตอนนี้เหลือให้เลือกไม่ถึง สิบ คันแล้วนะคะ และสำหรับคันนี้นะ ราคาเบาๆ ราคาเริ่มต้นเลยนะคะ แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะ เดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดของตัวรถกันเลยค่ะ สำหรับรายละเอียดของรถคันนี้นะคะ ก็ได้เป็นโฉมไม่ได้ใช้เรียบร้อยแล้วนะคะ กระจังด้านหน้านะคะ จะเป็นโครเมียม สาม เส้นนะคะ โลโก้ตรงกลางเป็นแบบโครเมียมเช่นกันนะคะโคมไฟคู่หน้านะเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะคะ ลูกแก้วกลมๆใหญ่ๆเลย มาพร้อมกับมาพร้อมกับไฟ daytime ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ด้านล่างนะคะ มีไฟตัดหมอกติดตั้งมาพร้อมใช้งาน ตัดขอบด้วยคิ้วโครเมียมสวยงามเลยนะคะ ในส่วนของล้อนะคะ คันนี้ได้ล้อแม็กเดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะ น็อตหกรูนะ ยางก็ได้เป็นยางปีใหม่ด้วยนะคะ ยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด ใช้งานได้อีกยาวไกลเลยนะคะ ช่วงล่างนะคะ สภาพเดิมๆเลยนะ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มของเบ้าโช้คนะคะ หัวน็อตด้านในสภาพเดิมๆเลยสีเดียวกับตัวรถนะคะ คันนี้นะ กระจกมองข้างนะคะ ได้เป็นแบบปรับพับไฟฟ้านะคะ ฝาครอบกระจกสีเดียวกับตัวรถ built-in ในส่วนของไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างนะคะ มือจับประตูสีด้านนะคะ เป็นแบบโครเมียมดีไซน์ใหม่สวยงามเลยนะ คันนี้นะ เป็น Fortuner สองจุดสี่ วี กระจกเดิมแท้จากโรงงานนะคะ ติดฟิล์มมาให้รอบคันเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะสวยๆงามๆเลยนะ ลูกค้าได้รถคันนี้ไปนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ช่วงล่างด้านหลังก็สภาพเดิมๆเลย โครงสร้างเดิมทั้งคันนะคะ เลขตัวถังนะคะ เดิมแท้แน่นอน ไม่มีการเปลี่ยนเครื่องกับเครื่อง หรือว่าขูดตัวถังมาอย่างแน่นอนนะคะ รถโครงสร้างเดิมสภาพเดิมทั้งคันนะคะ ในส่วนของไฟท้ายนะคะ ก็ดีไซน์มาอย่างสวยงามนะคะ ด้านล่างมีไฟทับทิมติดตั้งมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นตัว Fortuner นะคิ้วโครเมียมด้านหลังด้วยนะคะ โลโก้ก็เป็นแบบโครเมียมนะคะ กระจกด้านหลังติดตัวไร้ฝ้ามาให้พร้อมใช้งานมาพร้อมกับยางใบปัดน้ำฝนนะคะ ไฟเบรกดวงที่สามเห็นเด่นชัดนะคะ เสาอากาศนี้จะเป็นแบบครีบฉลามอยู่บนหลังคานะคะ ลูกค้าได้รถคันนี้ไปนะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ มีกล้องหลังติดตั้งมาพร้อมเลยนะคะ จากโรงงานนะคะ ใครที่กำลังมองหารถ Fortuner อยู่แนะนำให้รีบติดต่อเข้ามาเลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐ เพชรยนต์นะคะ เดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดด้านในของตัวรถกันต่อเลยค่ะ สำหรับรายละเอียดภายในของรถคันนี้นะคะ ก็ตกแต่งเป็นโทนสีดำตัดด้วยสีน้ำตาลนะคะ ดีไซน์มาหรูหราทันสมัยเลยนะคะ แผงประตูมีช่องวางแก้วให้หนึ่งใบนะคะ มือจับประตูด้านในนะคะ เป็นแบบโครเมียมนะ ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มควบคุมกระจกมองข้างนะคะ เป็นแบบปรับพับไฟฟ้านะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อก กระจกปรับออโต้สี่บานเลยนะ ได้ในส่วนของปุ่ม Engine Start เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ตรงนี้ด้านข้างก็มีในส่วนของที่วางแก้วน้ำให้นะคะ พวงมาลัยนะได้เป็นแบบมัลติฟังก์ชันเลยนะคะ ฟังก์ชันจัดเต็มเลย สามารถเปลี่ยนโหมดเพลงนะคะ รับสายโทรศัพท์ได้ เพิ่มเสียงลดเสียงเพลงได้นะคะ คันนี้นะหน้าจอเรือนไมล์นะคะ แสดงผลแบบดิจิตอลนะคะ พวงมาลัยก็ดีไซน์มาอย่างสวยงามเลย เป็นหนังสีดำ แล้วก็ด้านบนจะเป็นลายไม้นะคะ ในส่วนของเครื่องเล่นเสียงนะคะ ก็เป็นวิทยุ เอฟ เอ็ม ซี ดี ยู เอส บี ได้เป็นหน้าจอสัมผัสด้วยนะคะ มีระบบ Navi ระบบนำทางให้ด้วยนะคะแล้วก็ตรงนี้นะ แอร์เป็นแอร์ออโต้นะคะ ได้แอร์ออโต้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ฐานเกียร์นะคะ เป็นเกียร์ออโต้ ตรงฐานเกียร์ก็ดีไซน์ตกแต่งมาสวยงามเป็นแบบลายไม้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ที่วางแก้วน้ำ นี่ช่องวางแก้วน้ำได้นะคะ คอนโซลนะคะ ก็เป็นโทนสีดำนะ มีในส่วนของที่เก็บสัมภาระก็เก็บคู่มือของรถนะคะ สำเนาเล่มไว้ให้ลูกค้านะคะ ด้านบนนะคะจะเป็นช่อง cool box นะ เป็นตู้เย็น สามารถแช่ของแช่เครื่องดื่มได้นะคะ ตรงนี้จะเป็นช่องเก็บความเย็นเลยนะ ในส่วนของด้านบนนะคะ ไฟด้านบนนะก็ยังติดครบนะคะ อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ แก้ว อ่ะที่เก็บแว่นตา ที่เก็บแว่นตานะคะ อ่ะ มองไฟใหม่เมื่อกี้ นัดน่าจะส่องไม่เห็นไฟนะ ไฟติดครบนะคะ ในส่วนของฐานเกียร์ตรงนี้ก็มีในส่วนของปุ่ม Eco Mode Power Mode ให้พร้อมเลยนะคะ ที่พักแขนนะคะ ใหญ่ๆกว้างๆ เปิดเก็บสัมภาระได้ด้วยนะคะ เบาะนะคันนี้นะ เบาะเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลเลย สภาพของเบาะนะคะ สภาพเดิมๆเลยนะ ไม่มีรอยฉีกรอยขาดนะคะ เบาะแน่นๆเต่งตึงแบบนี้เลยนะคะ เป็นเบาะคู่หน้าแบบปรับไฟฟ้านะ เบาะคู่หน้าเป็นไฟฟ้านะคะนี่ หัวน็อตซอกประตูสภาพเดิมๆสีเดียวกับตัวรถไม่ขยับเขยื้อนเลยนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันแน่นอนนะคะ รับประกันได้เลยนะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ก็กว้างๆเลยนะคะ นั่งกันสบายๆนะคะ รถครอบครัวเจ็ดที่นั่งที่น่าสนใจแนะนำ Fortuner เลยนะ มีกระเป๋าจิงโจ้ให้สองช่องเลยนะคะ มีที่ แขวนสัมภาระให้ด้วยนะ มีช่องเสียบชาร์จไฟนะคะ ด้านล่างมีปลั๊กไฟให้ด้วยนะคะ ฟังก์ชันครบจัดเต็มเลย มีไฟตรงห้องผู้โดยสารแยกให้ แอร์หลังแยกให้เลยนะคะ ทั้งสามแถวเลยนะ ตรงกลางของเบาะแถวสองนะคะ ก็สามารถดึงเป็นที่พักแขนได้นะคะ ที่วางแก้วน้ำได้เช่นกันนะคะ ดีไซน์มาหรูหราทันสมัยเลยนะคะสำหรับ Fortuner คือฟังก์ชันของเขาครบจัดหนักจัดเต็มอยู่แล้วนะ ฟังก์ชันของ Fortuner นะคะ ในส่วนของประตูด้านหลังนะคะ ก็จะได้เป็นแบบไฟฟ้านะ ระบบไฟฟ้านะคะ อ่า นี่นะคะ กดติ๊กนึงก็เปิดให้เราแล้วนะคะ อ่ะ ด้านหลังกว้างๆกันเลยนะคะ เป็นรถเจ็ดที่นั่งนะคะ ตรงนี้ถ้าเดินทางเพิ่มลูกหลานนั่งก็สามารถดึงเบาะตรงนี้ลงมาได้ แต่ว่าถ้าเราจะเพิ่มพื้นที่ในการวางของก็สามารถพับขึ้นนะคะ ได้เช่นกันนะ มีแอร์หลังให้ครบเลยนะคะ แถวสองแถวสามมีแยกให้เลย นั่งกันเย็นๆเลยนะคะ หัวน็อตด้านหลังก็สภาพเดิมๆ สีเดียวกับตัวรถไม่ขยับเขยื้อนเลยนะคะ รอยจุดเม็ดอาร์ตนะคะ รอยตะเข็บเดิมๆจากโรงงานเลย ลูกค้าได้รถคันนี้ไปนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอน สนใจ Fortuner นะคะ ติดต่อมาหานัดได้เลยนะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะสำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ จะได้เป็นเชื้อเพลิงดีเซลนะคะ ขนาดสี่สูบ สองพันสี่ร้อย ซีซี หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะคะ ภายในห้องเครื่องยนต์และสภาพเดิมๆเลยนะคะ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ เครื่องยนต์เดิมแท้แน่นอนนะคะ สามารถตรวจสอบประวัติที่มาที่ไปจากทางศูนย์บริการได้เลยนะคะ คานหน้าเดิมๆนะคะ เรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเนี่ยไม่มีแน่นอนนะคะ ห้องยนต์สภาพสวยๆงามๆเลยนะคะแผ่นเพจจากโรงงานนะคะ ยังมีติดตั้งอยู่ให้เห็นเด่นชัดนะคะ สามารถตรวจสอบประวัติได้เลยนะคะ จุดมาร์กแต้มสีจากโรงงานนะคะ ก็ยังอยู่นะคะ สวยๆงามๆเลยนะ หัวน็อตนะคะ สภาพเดิมๆเลยนะ เห็นไหมเอ่ยอ่ะหัวน็อตสภาพเดิมๆเลยนะคะ สีเดียวกับตัวรถไม่ขยับเขยื้อนเลยนะคะ หัวน็อตฝากระโปรงนะ รอยจุดเม็ดอาร์ตกลมๆเด่นชัด โลโก้โตโยต้ามีติดอยู่ฉงวนกันความร้อนนะคะ ยังติดอยู่นะคะ รอยจุดเม็ดอาร์ตตรงฝากระโปรงก็ยังเห็นเด่นชัดนะคะ โครงสร้างเดิมแท้แน่นอนนะคะ รับประกันได้เลยเรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไม่มีแน่นอนนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจรถคันนี้นะคะ Toyota Fortuner สองจุดสี่ วี ปี สองพันสิบหก นะคะ ราคาตั้งขายนะคะอยู่ที่ แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ถ้าสนใจติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด เบอร์นี้แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ เข้ามาดูรถจริงทดลองขับได้นะคะ บริษัทตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ ก่อนจากกันไปในวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดนะในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกันในทุกๆวันนะคะ ซื้อรถวันนี้นะคะ มีโปรโมชั่นส่งรถสไลด์ฟรีทั่วประเทศเลยนะคะ เฉพาะเดือนพฤษภาคมนี้เท่านั้นนะคะ ส่งรถสไลด์ฟรีทั่วประเทศเลยนะ แล้วก็นัดนะคะ แถมน้ำมันให้ฟรีเต็มถังเลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ